ดถ้าไปหมูกระทะแม่เราแต่เงินไม่รู้มาจากไหนแม่เราน่ะ พูดเรื่องจริงเลยแม่เราน่ะ ฮะ เอาไปโชว์หน่อยแล้วผู้ใหญ่ใจดีจะได้ซื้อนะ
คุณพี่สนิทดาวไทยสงฆ์นะครับโอนเข้าบัญชีวัดแล้ว
FC ท่านใดอยากให้แอดมินน้อยได้กระเป๋าชิ้นสวยเนี่ยหนูอยากได้ใบนี้เอาไปโชว์ไปโชว์ไป
โอ้ยหนูอยากได้หนูจะเอาไปใส่
เอาไปโชว์หน้า YouTube ไป
หนูจะเอาไปใส่อะไร
บอกซื้อให้หนูหน่อยเอาใบไหนลูกเอาใบไหน นู่นเดินไปนู่นเลยซื้อให้หนูหน่อยค่ะ
เลือกแล้วนะคะ
เอาไปเลยไปนู่นหน้าปะปูก่อนไปเลยไป้
โอ
ซื้อให้หนูด้วยค่ะ
โอ้เอาให้ป้าแอน
เขาให้ออกกล้อง
ขอบใจขอบใจแล้ว
ซื้อให้หนูด้วยค่ะ
เอา
เอา อ้อนอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
โอ้
อ้อนแม่ผู้ใหญ่ใจดีหน่อยเร็ว ซื้อให้หนูหน่อยค่ะ
นะครับเดี๋ยวขอประกาศนะครับรายชื่อผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณพี่สนิทดาวไทยสงฆ์นะครับร่วม
เออสะพายเลยลูกเอาไปตลาดนะคะ
ทำบุญมานะครับทั้ง 3วัดวัดละ 500 บาท
ไปซื้อผลไม้นะคะ
ครับ
โชว์โชว์
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
สาธุสาธุนะครับคุณสนิทดาวไทยสงฆ์นะครับผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งที่เป็นสมาชิกชุมชนวังปู่
โอ้ย จะไปใส่ของเล่น
ครับ
นะครับ
แต่ว่าตะกร้ามันสวยมากเลยนะคะ
แล้วก็นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณบังออน
ใส่ผักใส่อะไรก็ได้นะคะเนี่ย
นะครับคุณบังออน พอตเตอร์นะครับคุณบังออนพอตเตอร์
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องสมรค่ะ
พร็อพเตอร์นะครับคุณบังออนพอตเตอร์นะครับร่วม
สงสัยน้องสมรเนี่ยจะโอนเงินให้ป้าแอน
อนุโมทนาบุญมาด้วยอีก300 บาทนะ
คุณบังออนพ็อกเตอร์นะครับ
ครับผม
เอาไปให้แม่ละโอ้เอาไปให้แม่ละ
ตะกร้าสวยใบละ600ใบละ600ค่ะ
อืม
พี่สมรใบละ600
อ่ะปิดหน่อย
คุณบังออนพ็อกเตอร์นะครับต่อต้นกันมาอีกปักต้นกันมาอีก300
เสียงมันเข้าโทรศัพท์ มันเข้า
สวัสดี FC ทุกคนนะคะ
ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ
สาธุสาธุ โอ้โหมาแล้ว
ละนาระสวัสดีจ้า
โอ้ได้ไหมคะได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้เลย
อ้อนได้ไหมเอ่ยโอ้ยแม่ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนเนาะจะซื้อกระเป๋าให้แอดมินเนาะนี่ แอดมินจะไปใส่อะไรคะบอกแม่ผู้ใหญ่ก่อน อ่ะพูดดังๆ
เอาไปใส่ตัง
อ่ะใส่อะไรคะ ตังหนูอยู่กับใครคะ
ใส่อาปกแล้ว
อ๋อมีกระปุกออมสินเลยที่ห้อง
งั้นตะกร้าก็ไม่ได้ใส่แล้วกัน
อ๋อไม่มีกระปุกออมสินเลยอยากได้นี่ไปใส่ตังไว้ใช่ไหมคะ
โอ้ใหญ่
พูดดังๆอ้อนแม่ผู้ใหญ่ใจดีหน่อยแล้ว
ใส่ตังค่ะไม่มีค่าเลย
ซื้อให้หนูด้วยค่ะ
โอ้ยอะไรไม่ได้แล้วอย่างนี้
สงสัยไม่ได้หรอก
ไม่ได้แล้ว
สงสัยไม่ได้เสียงไม่เพราะเลยเอาเพราะพูดอ้อนๆหน่อยอ้อนหน่อยซื้อให้หนูด้วยนะคะ
สาม จริงเหรอ
อ่ะ นู่นไปสาธุแล้ว
เสือเสือเสือ เสือ
เนี่ยหนูไปนู่นก่อน
เสือเสือ
ไปสวัสดีก่อนขอบคุณค่ะหน่อยขอบคุณสวยๆใส่กล้องเลยขอบคุณค่ะเนี่ยขอบคุณค่ะทางนู้นขอบคุณค่ะ
เสือภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ อาโอ้ยอาโอ้ย เอ๊ ลุงพี่สมรให้3 ใบ
เอา
เฮ้ย
ใบไหน ใบไหน
อะพี่สมรเลือก3 ใบ มินเอาไปโชว์
คุณสมร USA
โอ
ใบ 600
้
อ๋อใบ600มีแค่2 ใบนะ
นี่
ฮะ
มาแล
แค่สองใบ
อ๋อ้ใบ600มีสองใบพี่สมรไหนโชว์ให้เปิด
ว
อ่า
มินมาโชว์แล้ว
อันนี้แบบคุณนายคุณนายนะคะ
มินมาโชว์กับป้าแอนแล้ว
สวยมากเลย
อ่ะโชว์
นี่
พี่นิดเพิ่มอ่ะพี่ไม่ใบ
นี่
อันนี้แม่สาครเหมามา
เอาไม่
เออของหนู
ทางนี้ค่ะ
เออ
ของหนู
ค่ะ แม่สาครทำบุญกับเรานะครับนี่
อันนี้สองใบใบละ 600 นะคะ
อันนี้เท่าไหร่
600ครับ
อันนี้ใบเท่าไหร่คะลุง
450ครับ
450ใบใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่สมรอันนี้450
ใบใหญ่ครับ
หยุดเฉยๆเดี๋ยวจะบอกเขาเป็นภาษาอังกฤษ
เออ
อ่ะโชว์ทีละใบโชว์ทีละใบแอนโชว์ทีละใบ
อ่ะโชว์อ่ะ
เขาพูดภาษา
โชว์ this one
โชว์ก่อน
600 บาท คุณสมร
โชว์
this one 600 บาท and this one 450
เออ นี่
ผลไม้ค่ะ
yeah this one 450 and this one 600เอาไปเหรอ ก็ให้โชว์ก็ให้โชว์ อ้าว
อืม
นู่นเอาไปเลี้ยงเด็ก
เอาไว้เลี้ยงเด็ก
อ๋อ
เอาใส่น้องหนูเหรอคะ
อ้าวมินไปเก็บ
สรุปเอาตัวไหนเอ่ยคุณสมรเอาใบไหนครับใบใหญ่น่าจะดีนะ
เดี๋ยวรอก่อน
ถ้าเกิดคุณสมร จะเอาไปใช้เองคุณสมรต้องเอา
เอ้าทำไม
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
แบบนี้ นะ
บอก
ถ้าคุณสมรจะเอาไปใช้เองเนี่ยคุณสมรต้องเอาแบบนี้1ใบ
ไปติดใหม่แล้วมั้ง
แล้วเอาแบบนี้2ใบ
ก็ยังไม่
เดี๋ยวแกยังไม่พิมพ์
อ๋อโอเค
มาแล้ว
โอ้ยมันจะพังก่อนมั้งลูก
นี่
โอ้ยดูดูดู
วัน
ดูดู
เดี๋ยวลุ
ดูเธอทำ
งวันมิน
ให้แอดมินน้อยหนึ่ง
หนึ่งวันพี่แอน
for admin
อ้าว
แอดมินน้อย and พี่แอน
โอ้
โอ้ ขอบคุณค่ะเร็ว
ได้
ขอบคุณคุณสมรเร็วๆ
เอากี่ใบ
ขอบคุณเอาใบสองใบนี้ค่ะ
มาขอบคุณคุณสมรเร็ว
เอา2 ใบโอเค
มินทางนี้แล้ว
มีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดี
ๆมาเร็ว
เดี๋ยวไว้ของ
สวยๆ
คุณสมรนะ
ป้าแอนไว้
แอนสวยๆ
ครับขอ
พร้อมป้าแอน
ไป
อนุโมทนาสาธุกับคุณสมร
ขอบคุณค่ะ
เอ้าเดี๋ยวให้แอดมินเลือกก่อนแอดมินจะเอาใบไหนคะดูก่อนเร็วดู